สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู
พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปหัวใจของมันเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่พรั่นพวกเราสู้ตาย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยังติดใจภาพ ที่เขาแชร์กันในโซเชียลมีเดียนะครับที่คุณถนอมเสนอไปขอดูอีกสักรอบได้ไหม อยากจะขอใช้มาคุยกับท่านช่วยยิงมีสักรอบได้ไหมครับที่เป็นของคุณถนอมเมื่อกี้ พอนั่งดูอยู่แล้วรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจ ที่อยากจะคุยด้วยกับพ่อแม่พี่น้อง ด้วยการอาศัยพื้นฐานจากตรงนั้นอันนี้ค่ะ ใกล้วันล่มสลายของระบอบทักษิณ คนที่คิดภาพนี้จะต้องเป็นคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอด แล้วก็จะเห็นว่า ในการต่อสู้หลายครั้งที่ผ่านมา ถ้าจะเปรียบเทียบเป็นมวยก็คือว่า เราเก็บคะแนนชนะมาทุกยกจนกระทั่งกำลังจะถึงยกสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไรประเด็นอะไรก็ตาม เราชนะมาโดยตลอด เขาเองต้องถอนเอาพรบออกไป การแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาก็พ่ายแพ้ นะครับ และบัดนี้ ที่กำลังจะใกล้ล่มสลายเหมือนไฟไหม้แบบนี้นั้นก็คือ กระบวนการยุติธรรมที่จะกำจัดนางมารให้พ้นจากประเทศไทย ชัดเจนมากครับล่มสลายแน่นอนมาดูที่สองครับ สามัคคีคือพลัง พวกเรา ได้แสดงความสามัคคีอย่างชัดเจนครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งจำนวนของพวกเรานั้น คาดการครั้งสุดท้ายที่เราเดินกัน มาจากทั่วประเทศถึงสิบล้านอย่างแน่นอน และบัดนี้ พวกเรา ไม่หวาดกลัวอะไรทั้งสิ้น ไปไหน เราแสดงอัตลักษณ์ของพวกเรา ด้วยนกหวีดและการแต่งกายส่วนนั้นส่วนนี้ด้วยสีธงชาติเพราะเราคือกลุ่มคนที่รักชาติมารวมพลังกันต่อสู้กับทักษิณและขี้ข้า พี่น้องอย่าได้กลัวอีกต่อไป นกหวีด คือสัญลักษณ์ของการรวมพลัง เครื่องแต่งกายตั้งแต่ ที่คาดผม เสื้อผ้าหมวก กำไล สร้อยคอ อะไรก็ตามที่แสดงถึงหัวใจของเราว่าเป็นหัวใจรักชาติดึงออกมาแสดงตัวตนอย่างชัดเจน ดูตัวต่อไปนะครับ สิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันดีเดย์ อันนี้ คนที่เขียนเนี่ยเขาเขียนด้วยความเข้าใจ เราเริ่มต้นยกสุดท้ายวันที่สิบสี่ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องชนะทันทีวันที่สิบสี่อย่าได้คิดอย่างนั้นดังนั้นการมารอบนี้จึงต้องเตรียมตัวพักค้างอ้างแรมไม่ชนะเราจะยังไม่กลับบ้านเราจะสู้กันแบบยืนหยัดอย่างต่อเนื่องเตรียมตัวให้พร้อม อย่าคิดว่าเราจะมากันประเดี๋ยวประดาว ถ้ามาจากต่างจังหวัด คิดจะอยู่นาน จนกว่าจะชนะไอ้คำว่านานอาจจะสองวันสามวันห้าวันเจ็ดวันเราไม่รู้เพราะเรากำลังต่อสู้กับอีพวกหน้าด้านจึงต้องทำใจว่ามันอาจจะยาว เพียงแต่ฤกษ์ผานาทีของเราคือ สิบโมงเช้าของวันที่สิบสี่ ที่เราจะรวมพลังกันให้ชาวโลกได้เห็นว่า มวลมหาประชาชนทุกภาคส่วนจะร่วมมือกันดึงเอาอำนาจอธิปไตยออกจากคนชั่วร้ายสู่มือประชาชนเพื่อที่จะปฏิรูปประเทศต่อไป ดูตัวต่อไปนะครับ สู้ครั้งสุดท้าย ลุกขึ้นสู้ทั้งประเทศถ้าไม่ชนะครั้งนี้เราจะไปชนะอีกเลย อันนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า now or never ถ้าไม่สู้ครั้งนี้ เราจะไม่มีสิทธิ์เป็นเสรีชนจะตกเป็นทาสของทักษิณใครยอมมันอยู่ได้ใครไม่ยอมมันถูกแกล้งรังแกอย่างแน่นอนดังนั้นจึงถอยไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว ต่อไปนะครับ สิบสี่พฤษภาวันเผด็จศึกรวมพลังกำจัดทุนสามานยกสุดท้าย คำที่เป็น keyword เป็นคำหลัก ที่จะช่วยทำให้หลายคน ที่กำลังเลงเลอยู่ในขณะนี้ก็คือ คำว่าทุนนิยมสามาน เพราะว่าที่เรากำลังต่อสู้อยู่ครั้งนี้ ไม่ได้สู้กับคน แต่เราสู้กับทุนสามาน ก็คือเงินจำนวนมหาศาล ที่ซื้อคน เปลี่ยนเสรีชนเป็นทาส ทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ใช้เงินยึดครองประเทศไทยเรากำลังสู้กับสิ่งนั้นเราจึงต้องการคนจำนวนมากในการจะสู้ให้ชนะไม่เช่นนั้นเราชนะไม่ได้อย่างแน่นอนจึงต้องออกมากันเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มถนนเต็มกรุงเทพเต็มประเทศไทย ต่อไปครับ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเรียกคืนอำนาจอธิปไตย อันนี้เราต้องเข้าใจ มาตราสามของรัฐธรรมนูญ อธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย เราได้มอบให้ไหว้วาน ให้คณะบุคคลกลุ่มหนึ่ง นำอำนาจนั้นไปใช้ ในการบริหาร ในการออกกฎหมาย ในการจัดระเบียบสังคมด้วยกระบวนการยุติธรรม แต่บัดนี้ คณะบุคคลเหล่านั้น ในสายบริหารและนิติบัญญัติ ทรยศ นำเอาอำนาจที่เราให้ไปใช้ในการแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองไม่เห็นแก่ประเทศชาติและประชาชนเราจึงต้องทวงคืนกลับมาไม่ให้มันใช้ต่อไป การออกมาทวงคืนอำนาจครั้งนี้ มีความชอบธรรม เพราะมาตราสามบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของเรา มาตราหกสิบเก้า บอกว่าเราสามารถที่จะ ขับไล่ต่อสู้ กับรัฐบาลที่เราไม่ไว้วางใจ ต่อสู้ด้วยความสุจริตใจ ไม่ได้ต่อสู้ด้วยความชิงชัง แต่ต่อสู้ด้วยเหตุด้วยผล และอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ สงบสันติอหิงสาเราจึงได้รับการคุ้มครองจากศาลรัฐธรรมนูญตลอดมาหกเดือนและเราจะเดินหน้าเช่นนั้นอีกต่อไป ต่อไปครับ คนนี้เจ้าบทเจ้ากรอนมาก ไม่สู้ก็สิ้นชาติ มัวยืดยาดก็สิ้นไทย โลเลก็สิ้นใจ กลัวคนไกลก็สิ้นกัน ถ้าเราไม่สู้ครั้งนี้ ชาติไทย จะไม่เหลือถึงลูกหลานเรา เพราะณเวลานี้ กลุ่มคนที่สนับสนุนทักษิณนั้น ไปไหนมาไหน ไม่ได้แสดงสัญลักษณ์ด้วยธงไตรรงค์แต่มันแสดงสัญลักษณ์ด้วยธงสีแดงและมันคิดจะแยกประเทศ มันจาบจ้วงล่วงละเมิด สถาบันสูงสุดของประเทศ ที่พวกเราเคารพรัก มันจึงเป็นกลุ่มที่ทำลายความมั่นคงของประเทศไม่ใช่พวกเรา มันกล่าวหาพวกเราเป็นกบฏ ทำลายความมั่นคงของประเทศจะบอกให้พวกมันรู้ กูไม่ได้ทำลายความมั่นคงของประเทศแต่กูทำลายความมั่นคงของพวกมึงไอ้ทรราชชาติชั่วทั้งหลายเท่านั้นเอง มัวยืดยาดก็สิ้นไทย รอบนี้ จงตัดสินใจ อย่างรวดเร็ว ที่จะบอกกับตนเองว่า จะต้องออกมา และไม่มาเพียงลำพัง คนที่เรารัก คนสนิทชิดเชื้อ คนที่เราพอจะจูงใจได้ คนที่เราพอจะชักชวนได้ จูงแขนกันออกมาให้เต็มถนนทั่วทั้งประเทศไทย อย่าได้รอช้า ไม่มีคำว่าลังเล และฟังลุงกำนันพูด ไม่เกรงใจทักษิณและไม่กลัวทักษิณอีกต่อไป เราจะไม่มีอาวุธใดๆ หากจะมีใคร ที่คิดจะทำร้ายเรา ลุงกำนันบอกให้กลับบ้านหรือไม่งั้นก็นั่งสวด ถ้าหากแม้นเราถึงจุดนั้น แล้วคนที่มีหน้าที่ ในการจะปกป้องพิทักษ์รักษา ชีวิตทรัพย์สินและความปลอดภัยของประชาชน ไม่ออกมาปกป้องพวกเราให้มันรู้ไปว่าจะใจเจิดใจดำไม่ทำหน้าที่ของตนเอง ต่อไปครับ ขออย่าได้ผลัดวันประกันพรุ่งเพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังมีอยู่อีกหรือเปล่า ภาษาฝรั่งเขาบอกว่า tomorrow never comes วันพรุ่งนี้ไม่มีมา เพราะเมื่อเราพูดวันนี้ว่าจะมีวันพรุ่งนี้ แต่พอถึงวันพรุ่งนี้มันก็คือวันนี้สำหรับชีวิตเราซะแล้ว ดังนั้นคำว่าพรุ่งนี้ไม่มี เมื่อเราประกาศ สิบสี่ เป็นดีเดย์ไม่ต้องลังเลบอกว่าฉันจะมาวันนั้นก็แล้วกันฉันจะมาวันนี้ก็แล้วกันระวังจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เพราะเราอาจจะชนะในเด็กๆของคืนวันที่สิบสี่และไม่มีสิบห้าก็ได้ใครจะไปรู้ ดังนั้นอย่ารอช้า ออกมาตั้งแต่เริ่มต้นของวันเผด็จศึก สิบนาฬิกาวันที่สิบสี่แต่ใครที่บ้านอยู่ไกลจะมาอยู่ก่อนให้มันเห็นว่าเราพร้อมตั้งแต่วันที่เราทำบุญกำจัดเสนียดให้พ้นแผ่นดินไทยวันที่สิบสามพฤษภา ต่อไปครับ ต่อไปครับ แผ่นดินนี้กูกอบกู้มาด้วยเลือด คนที่กอบกู้แผ่นดินให้กับเรานั้น คือบูรพกษัตริย์หลายพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระนเรศวรมหาราช ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เราจึงต้องรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณว่าประเทศไทยดำรงอยู่ได้เพราะเรามีกษัตราธิราชที่ทรงฉลาดและสละชีพสละความรู้ความสามารถทุกอย่างทำเพื่อประเทศไทยตลอดมา บัดนี้ มันแห้งเหือดจนหมดสิ้น ลูกหลานครูกับคิดชั่วเป็นอาจินแยกแผ่นดินให้ทักษิณคนจันไร หลายคน ละโมบโลภมาก เห็นแก่ตำแหน่ง อำนาจ ทรัพย์สินเงินทอง ยอมเป็นทาส เป็นขี้ข้ารับใช้ทักษิณ ทำหน้าที่พายเรือให้โจรนั่งอย่างน่าอดสูที่สุดไม่รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี หลายคน ไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้ จบตรีโทเอก ทำงานในระดับสูง เคยเป็นอธิบดีก็มี เคยเป็นปลัดกระทรวงก็มี เคยเป็นเลขาธิการสำนักก็มี เคยเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยก็มี ความรู้อย่างนี้ ควรจะมีสติปัญญาแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ แต่กลับมีความละโมบโลภมาก เอาความโลภบดบังสำนึกแห่งจริยธรรมและกลายเป็นทาสของโจรอย่างน่าอดสูไร้ศักดิ์ศรีสิ้นความเป็นมนุษย์ ต่อไปครับ คนจันไรเช่นนี้ผ่านไปเถอะพูดถึงก็เป็นเสนียดปากเปล่าๆผ่านไปครับผ่านไปครับ หมดแล้วเอาละขอบคุณมากสำหรับ สิ่งที่คุณสนอมรวบรวมมา อ่ะคราวนี้จะมาขอพูดสิ่งที่เตรียมเอาไว้ บัดนี้ หลังจาก สิบเก้านาฬิกาของเมื่อคืน พวกเรา ได้รับรู้ยุทธศาสตร์สามยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง เกิดขึ้นวันที่ห้าพฤษภานี้ เป็นพิธีสัตยาธิสถาน แสดงการสักการะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปรนนาตน แสดงถึงความเพียรพยายาม ในการจะกำจัดหมู่มารให้พ้นแผ่นดินไทยและขอพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมว่าเรานั้นจะทำด้วยความสัตย์จริงจากหัวใจที่พร้อมจะทำงานด้วยความรักชาติรักแผ่นดิน ยุทธศาสตร์ที่สอง วันพระใหญ่สิบสามพฤษภา เราจะทำบุญ เพราะเราเห็นว่า บ้านเมืองเวลานี้ เต็มไปด้วยความอัปปีจันไรเสนียดกาลีมากมายเหลือเกินจำเป็นต้องทำบุญไล่เสนียดให้พ้นประเทศไทย ทั้งสองยุทธศาสตร์นี้ เราต้องมากันให้พรั่งพร้อม จำนวนที่น้อยกว่าสิบล้าน จะไม่เพียงพอต่อการแสดงถึงความมุ่งมั่นในการจะต่อสู้นำเอาอธิปไตยกลับคืนมาเป็นของมวลมหาประชาชนไม่ต้องการให้คนชั่วนำเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของพวกมันอีกต่อไป ยุทธศาสตร์ที่สาม วันที่สิบสี่ เป็นวันดีเดย์ที่เราจะเริ่มต้น เผด็จศึกให้ได้ หลังจากเราได้แสดงสัตย์ปฏิญาณ และได้พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม เราจะมีพลังใจ เราจะมีแรงบันดาลใจ ในการจะต่อสู้ ในวันที่สิบสามเราทำบุญ พลังของคนชั่ว จะอ่อนลงและพลังคนดีจะเข้มแข็งขึ้นกำลังใจพลังใจแรงบันดาลใจมหาศาลเพียงพอที่จะเดินหน้าต่อสู้ในวันที่สิบสี่พฤษภา หลายคน อยากรู้อยากเห็น ตั้งคำถามว่า แล้วเมื่อเราเริ่มต้น ดีเดย์ของเราวันที่สิบสี่พฤษภาแล้ว เราจะชนะอย่างไรหรือ เก็บความรู้อยากเห็นไว้สักนิดหนึ่ง อย่าให้ลุงกำนันบอกหมดเลยเดี๋ยวไอ้พวกขี้ข้ามันจะดักทางเราเอาเป็นว่าเชื่อมั่นในลุงกำนันแกนนำและวิทยากรเราชนะมาขนาดนี้ไม่มีวันจะพาไปแพ้อย่างแน่นอน จงเอาชัยชนะที่ผ่านมา เป็นขวัญและกำลังใจ ที่จะทำให้เรามั่นใจว่า เราจะต้องชนะ เราทำสำเร็จมามากแล้ว ความสำเร็จเหล่านั้น คือกำลังใจอันมหาศาล จงมองด้วยวิสัยทัศน์ไปข้างหน้า ว่าเมื่อเราชนะแล้ว เราจะมีโอกาสได้ปฏิรูปประเทศไทย กำจัดระบอบทักษิณให้สิ้นซากนั่นคือแรงบันดาลใจของพวกเราทุกๆคน เรามาถึงป่านนี้ เรามาไกลเกินกว่าจะหวั่นไหว เรามาไกลเกินกว่าจะถอยและยอมแพ้ เรามาไกลเกินกว่าจะบ่นว่าเหนื่อยและท้อแท้ เรามาไกลเกินกว่า จะตั้งข้อกังขาและลังเล เรามาไกลเกินกว่า ที่จะไม่เชื่อมั่นหนทางแห่งชัยชนะของพวกเราดังนั้นจงมั่นใจว่าเราชนะแน่นอนวิธีการใดหลังสิบสี่ค่อยมาดูกัน อย่าฟัง คนที่ ทำลายขวัญและกำลังใจ กล่าวหาว่า พวกเรา ออกมาชุมนุมกันด้วยอารมณ์ บางคนบอกว่า เป็นอารมณ์เกลียดชังทักษิณ จึงออกมา ก็อยากจะย้อนถามว่าแล้วคนอย่างทักษิณไม่น่าเกลียดชังหรือยังไง มันมีเหตุผลมากพอที่เราต้องเกลียด บางคนบอกว่า เป็นการเครียดแค้น ก้าวไม่ข้ามทักษิณ กูอยากจะข้ามพ้นพ้นแต่มันก็ขวางตลอดเข้าใจไหม บางคนบอกว่า เรานั้นออกมาด้วยความอิจฉา โง่และชั่วอย่างนางปูมีอะไรน่าอิจฉามีบ้านใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ปองบอกว่ามันก็เหมือนมีผัวแล้วไม่ได้กกนั่นแหละจะอิจฉาทำไม มีบ้านหลังเล็กกว่านั้น ได้ไปกินอาหารเชลชวนชิมเปิดพิสดาร มีความสุขกว่าตั้งเยอะ มีบ้านเล็กกว่านั้น มีเงินน้อยกว่านั้นไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนก็ได้ไม่ต้องหวาดผวาเสียงนกหวีดอย่างอีนางปูเพราะฉะนั้นอีนางปูน่าอิจฉาตรงไหนมันไม่มีความสุขจำเอาไว้ ดูหน้ามันตอนนี้สิ คำว่าราศีน่ะ ไม่มีเลย ต่อให้แป้งยี่ห้อที่ดังที่สุดในโลกก็ช่วยไม่ได้แต่มวลมหาประชาชนแค่ดินสอพองก็หน้าใสแล้วเว้ย บางคนบอกว่า เรามาด้วยอารมณ์ของคนขี้แพ้ชวนตี ถ้าสู้กันอย่างสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมแพ้ก็คือแพ้แต่ถ้าสู้กับไอ้พวกขี้โกงกูก็ไม่ยอมแพ้เพราะมึงผิดกติกา ใครว่าเรา เราจะย้อนไปบอกว่า ฉัน ไม่ได้ออกมาด้วยอารมณ์ ฉันออกมาด้วยเหตุผล อยู่บนรากฐานของความจริง ที่เป็นเชิงประจักษ์ ความจริงที่ว่า ประเทศไทย กำลังตกอยู่ภายใต้การครอบงำของระบอบทักษิณ ความจริงที่ว่า ระบอบทักษิณเป็นระบอบทุนนิยมสามานที่กำลังทำลายประเทศไทย ความจริงที่ว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ เป็นรัฐบาลหุ่นเชิด ที่กำลังโกงกินและทำร้ายประเทศไทย ความจริงที่ชัดเจนว่า ทักษิณ พยายามจะครอบครองประเทศไทย ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมทาส คนที่ยอมมันเท่านั้นจะอยู่ได้ ใครไม่ยอมจะถูกกลั่นแกล้งรังแก ทักษิณ กำลังใช้ประชานิยม ทำให้สังคมไทย กลายเป็นสังคมขอทาน ไร้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หมดความพยายาม ในการจะต่อสู้ดิ้นรนบนขาของตัวเอง รอแต่สิ่งที่ก็จะโยนให้แบบเศษเนื้อข้างเคียง และเมื่อได้มา ก็ดีอกดีใจ โดยไม่เคยมองเลยว่าคนที่ให้นั้น เป็นคนที่ไร้คุณธรรมไร้จริยธรรมผิดหลักนิติธรรมไม่มีความชอบธรรม ถ้าประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้ อนาคต เราก็คือสังคมทาสไม่มีเสรีชนลูกหลานของเราจะไม่มีโอกาสคิดเองทำเองเลือกวิถีชีวิตเองนอกจากเป็นไปตามที่ทักษิณมันกำหนดเท่านั้น อย่าได้อยู่เฉย จนกลายเป็นแนวร่วมของทุนนิยมสามานโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราเห็นคนทำชั่ว แล้วเรานิ่งเฉย เราก็กลายเป็นแนวร่วม ระวังให้ดี ขี้ข้าของยิ่งลักษณ์ เป็ดง่อย ไอ้ปึ้งปลัดขิก และฤทธิ์สีดวง จะเหมาเอาว่า คนที่ไม่ออกมา คือแนวร่วมของรัฐบาล คือคนที่ไม่เห็นด้วยกับกปปส เขาจะนับคนที่ไม่ออกมา เป็นพวกเดียวกับรัฐบาล เพราะฉะนั้น อย่าได้ถูกกล่าวหาถูกตีขลุมว่าเราเห็นด้วยกับรัฐบาลทรราชชั่วช้าสารเลวเราจึงต้องออกมาครับ ออกมาเดินด้วยกัน เดินไม่ไหว ออกมายืนหน้าบ้าน ในเส้นทางที่พวกเราเดินผ่าน ออกไม่ไหว เดินไม่ไหว ยืนอยู่กับที่ทนไม่ได้อยากรู้อยากเห็นขับรถมาก็ได้ หรือถ้าไม่อยากจะออกมากลัวแดดนักหรือติดอะไร ออกแถลงการก็ได้ เขียนจดหมายเปิดผนึกก็ได้ โพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียก็ได้ สนับสนุนการเผด็จศึกด้วยเงินทองก็ได้ ด้วยสิ่งของก็ได้ กองทัพเดินด้วยท้องดังนั้นช่วงนี้คือช่วงที่เราต้องคิดว่าเราสามารถจะช่วยการเผด็จศึกได้ด้วยวิธีการใดจงทำเถิดจงทำอย่าผัดวันประกันพรุ่ง วันที่ห้าก็ดี วันที่สิบสามก็ดี วันที่สิบสี่ก็ดี ชวนคนใกล้ชิด ชวนคนที่รัก มาร่วมในการต่อสู้ กำจัดทรราชให้มากที่สุด ดังคำกล่าวที่ว่า จำนวน จะเป็นสิ่งที่สร้างความชอบธรรมให้กับการต่อสู้ ต่อไปนี้ ประชาชน จะร่วมมือกับข้าราชการพลเรือน ข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ ทวงอำนาจอธิปไตยจากรัฐบาลทรราชคืนสู่ประชาชนเพื่อการปฏิรูปให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าพัฒนาอย่างไม่มีตัวมารมาผลาญชาติอีกต่อไปขอบคุณครับ